ทิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ร่วมกับศูนย์คุณธรรม มูลนิธิประเทศไทยใสสะอาด สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมนักเรียนเก่า เอ เอฟ เอส ประเทศไทย และมูลนิธิธรรมดี นำคณะครูอาจารย์ที่ได้รับการคัดเลือกจากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ รวมทั้งผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่สนใจ ร่วมกิจกรรมทิพยสืบสานรักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชา ครั้งที่ สิบหก ณ โครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านเกาะคู จังหวัดพิษณุโลก
สำนักงานของมูลนิธิชัยพัฒนาที่บ้านเกาะคูแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้การประกอบอาชีพของพี่น้องที่อยู่ในเขตอำเภอบางกระทุ่มมีอาชีพในเรื่องของการทำกล้วยตากทำให้มีคุณภาพตามสายพันธุ์เดิมเนี่ยบางทีถ้าเกิดปลูกตามธรรมชาติเก็บหน่อไปเนี่ยมันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะครับแต่ว่าทางมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยก็มาให้ความรู้แนะนำในเรื่องของการเพาะเนื้อเยื่อดูแลรักษานะครับก็ทำให้ได้ต้นพันธุ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ยังคงรักษาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของกล้วยพันธุ์มะลิอ่อนยังได้เสริมความรู้ในเรื่องของการที่จะทำให้กล้วยตากมีคุณภาพแล้วก็ถูกหลักสุขอนามัยนะครับแล้วเราก็สามารถทำส่งออกเป็นที่เชื่อถือโดยในปัจจุบันเนี่ยได้ทำเป็นกล้วยตากที่มีสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ นะครับซึ่งก็จะรับรองคุณภาพของกล้วยตากของบางกระทุ่มเรา
โครงการทิพยสืบสาน รักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชา ครั้งนี้เราเดินทางมาถึงครั้งที่ สิบหก คือมูลนิธิชัยพัฒนานอกจากดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องภัยพิบัติต่างๆแล้ว และยังดูแลในเรื่องของการต่อยอด Ecosystem แล้วก็ในการมาเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ในครั้งนี้มาตามรอยครั้งนี้เราก็จะมีการถอดรหัสนวัตกรรม พระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ เพื่อให้คุณครูและผู้เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ทำความเข้าใจ แล้วก็ไปพัฒนาขยายผลต่อยอด ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เป็นประโยชน์ต่อเด็กนักเรียน เป็นประโยชน์ต่อเยาวชน เป็นประโยชน์ต่อเครือข่าย และเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
โครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านเกาะคู อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก เป็นโครงการที่ดำเนินกิจกรรมด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพเกษตรกร สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยเฉพาะกล้วย เพื่อเศรษฐกิจที่สร้างรายได้สู่วิถีความมั่นคง ซึ่งคณะครูอาจารย์ได้เรียนรู้และร่วมมือกันลงทำกิจกรรมตามฐานต่างๆ อาทิ กิจกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย การขยายพันธุ์กล้วย และการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือทิ้ง จากกระบวนการผลิตกล้วยตากเป็นต้น
เป็นการเดินทางที่มีความพิเศษมากๆครับ เพราะว่าทางคณะครูอาจารย์และผู้บริหารองค์กรภาคีได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้นะครับ โครงการมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านเกาะคู ซึ่งถือว่าเป็นโมเดลหรือว่าเป็นรูปแบบธุรกิจชุมชนนะครับ ก็คือมีการแปรรูปกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองของบางกระทุ่มที่พิษณุโลกนะครับ แล้วก็ได้มีผู้ใจบุญฮะที่ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน สิบห้า ไร่นะครับให้กับมูลนิธิชัยพัฒนานะครับโดยมีวัตถุประสงค์ว่าอยากจะให้ชุมชนเนี่ยนะฮะได้แบ่งปัน เศรษฐกิจที่ดีมีความสุขนะฮะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีและที่สำคัญนะครับก็เป็นการอนุรักษ์นะฮะ กล้วยพันธุ์พื้นเมืองนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยังแปรรูปนะครับเป็นกล้วยตากนะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของการทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับเห็นได้ชัดเจนว่าทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัวนั้นนะครับที่พวกเราเข้าใจว่ามีทั้งหมดอยู่สามขั้นด้วยกันนะครับโมเดลหรือว่ารูปแบบของมูลนิธิพัฒนาบ้านเกาะคูนะฮะก็แสดงให้เห็นถึงตัวอย่างของทฤษฎีใหม่ขั้นที่สองครับคือขั้นที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการพออยู่พอกินขั้นที่สองนี่คือรวมตัวกันเป็นชุมชนเป็นสหกรณ์นะครับแล้วก็แปรรูปผลิตผลทางการเกษตรนะครับเพื่อที่จะขายแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มอันนี้ก็ถือว่าครูอาจารย์นะฮะแล้วก็ผู้บริหารองค์กรที่มาก็เกิดความเข้าใจมากขึ้นและที่สำคัญครับขั้นที่สามก็คือสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นเศรษฐีที่มีความยั่งยืนได้ครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์สำคัญของการตามรอยพระราชาในครั้งนี้ ทางคณะของเรายังได้มีโอกาสนะครับทำกิจกรรมที่มีความพิเศษมากๆครับก็คือการได้มีโอกาสปล่อยปลานะครับ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวลงแม่น้ำน่านเข้ากราบพระพุทธชินราชพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแล้วที่สำคัญครับได้มีโอกาสนะครับเดินทางไปที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกระทำการน้อมสักการะลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้เข้าไปกราบนมัสการนะครับที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นวัดที่ได้รับความเคารพทั่วโลกเลยนะครับด้วยความวิจิตรประณีตงดงามเรามาพักกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาเข้าพักที่บลูสกายเขาค้อนะครับแล้วก็ได้มีการเดินจงกรมนะฮะตอนเช้ารับพลังบวกแล้วในกิจกรรมในห้องเรียนนะครับเราก็ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากอาจารย์อดุลดาราธรรมมาช่วยนะครับทำบอร์ดเกมนะครับในเรื่องของ The King's Journey นะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างนวัตกรรมแบบก้าวกระโดดของพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็สำหรับครั้งต่อไปนะครับเป็นข่าวดีที่จะเรียนครูอาจารย์นะครับก็ได้กำหนดวันไว้เรียบร้อยนะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่ เก้า และ สิบ เมษายนนะฮะจะเดินทางไปที่โครงการพระราชดำรินะครับที่จังหวัดชลบุรีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยถ้าท่านใดสนใจสามารถจะติดต่อมาได้นะครับติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook ตามรอยพระราชานะครับ